สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการครัวเหม็นเค็มค่ะ วันนี้มายจะพาไปทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ ตามมาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหมูสามชั้นนะคะ อย่างที่สองก็คือ แป้งโกกิ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะทำให้ครัวเราเหม็นเค็มก็คือน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ทะแด เสร็จแล้วนะคะ นี่คือหมูทอดของเราเอง อร่อย